เจออีกแล้ว คำถามแบบทำงานกับ Selection ได้เงินจริงเหรอทำง่ายขนาดนั้น โกงปะเนี่ย โกงแน่เลย เอางี้นะ เดี๋ยววันเนี้ยจะมาอธิบายแถลงไขให้ฟัง คือ Selection อ่ะเขาเป็นบริษัทที่ทำการตลาดให้กับแบรนด์ต่างๆ ทั้งในแล้วก็ทั้งนอกประเทศเลย ที่สำคัญคือเขารับทำให้กับทุกแบรนด์ทุกประเภทสินค้า ไม่ว่าจะเป็น beauty สินค้ากีฬา สินค้าอาหาร หรือพวก service บริการสถานที่ต่างๆ คือเขาก็รับทำหมด เพราะฉะนั้นรายได้ตรงเนี้ยที่เขารับมาจากลูกค้าแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอามากระจายให้กับพวกเราตามคุณภาพงานที่เราทำให้เขาเนาะ อย่างเช่นถ้าเราทำงานได้ดีมากคุณภาพงานดีสุด คุณก็จะได้รายได้กลับไปแบบมาก แต่ถ้าคุณทำงานแบบเฉยๆอะหรือกลางๆ คุณก็จะได้เงินในระดับกลางๆตามคุณภาพงานของคุณ เพราะฉะนั้นมัน win-win ทั้งคู่ เออ เห็นปะฟังแล้วสบายใจขึ้นไหม บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวโดนโกง เพราะว่าทุกๆการจ่ายเงินเนี่ยมันมีที่มาที่ไปทั้งหมดค่ะ และบอกเลยนะว่าปีหน้า Selection เขามีโปรเจกต์ใหม่เป็นโปรเจกต์ร้านค้าสะดวกซื้อที่จะเปิด หมื่น สาขาทั่วประเทศ แล้วก็โปรเจกต์เนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราได้รายได้เพิ่มขึ้นด้วย แต่ถ้าจะเพิ่มยังไงอะเดี๋ยวต้องรอติดตามก่อน เดี๋ยวรอเขาแถลงก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้ฟัง เห็นปะ บอกเลยว่ามันตอบโจทย์สุดๆสำหรับคนยุคนี้ ใครที่กำลังมองหางานใหม่หรือว่ามองหางานเสริมนะคะ Selection เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์สุดๆ